หวงแหน แย่งชิง นี่บ่ สัตว์โลกทั้งหลายเป็นแบบนี้บ่ พิจารณาเบิ่งนะ ผู้บางคนก็นะ เกิดมาชาตินี้ชาติเดียวนะ ตายไปก็แล้วไปหรอกนะ อยากทำชั่วก็ทำ อยากดื่มเหล้าก็ดื่ม อยากเสพยาเสพติดก็เสพ อยากปล้น อยากข่มขืนใครฆ่าฟันรันแทงใครก็ทำไป มันก็มีแต่เอาไฟนรกสุมเจ้าของแล้วนะ ชีวิต มันคือจั่งความฝันในตัวชีวิต <coughs> ถามตั้งโจทย์ถามเจ้าของเบิ่งเรื่อยๆ เราเกิดมาเพื่ออะไรน้อ <coughs> เกิดมาเพื่อสร้างบุญบารมี เห็นแจ้งเข้าใจ คำสอนในทางพระพุทธศาสนา มันสุดยอดแท้เดะ บ่มีคำสอนศาสดาใดสิบอกว่าเราเป็นผู้รู้แจ้งโลกเลย มีแต่พระพุทธเจ้าเด้เพิ่นบอก เราเป็นผู้รู้แจ้งโลก ถ้าแต่เปรียบให้ฟังง่ายๆก็ตื้นๆก็ รู้ทั้ง โลกแห่งโลกียะ โลกแห่งโลกุตตระ คันถ้าเว้าถึง ข้ออรรถข้อธรรมก็ว่า เป็นผู้รู้แจ้งในรูปขันธ์นามขันธ์ <laughs> เป็นผู้รู้แจ้งในรูปขันธ์นามขันธ์ เกิดมาเฮาสิเอาอีหยังน้อ พิจารณาเบิ่ง คือมีคนมาถามครูบาอาจารย์ อาจารย์ครับ ชาติหน้ามีไหมครับ แล้วเธอเชื่อไหมล่ะว่าพรุ่งนี้มีไหม มีครับ ถ้าเธอเชื่อว่าพรุ่งนี้มีชาติหน้าก็ต้องมี มันก็ว่า มันอยู่ไกลๆ มองบ่เห็น คิดตรองตามบ่ได้ หลักพุทธศาสนาเป็นยังไง เอาปัจจุบัน ปัจจุบันการนี่ พิจารณา หลักใหญ่ใจความให้ ตั้งโจทย์ถามเจ้าของอยู่เรื่อย เฮาเกิดมาเพื่ออิหยังน้อ ถามเบิ่ง ชีวิตอันน้อยนิดของเราเนี่ยนะ ถ้ามาเฮ็ด คิดถึงหลักของพระพุทธศาสนาแล้วเนี่ย มันบ่กล้าสิทำชั่วเดะ บ่ว่าทางกายทางวาจาทางจิตใจ บ่กล้าที่ทำชั่วทำบ่ดีนะ มันเกิดมาภพชาตินี่มันก็ทุกข์ยากลำบาก โอ้ย จักสิว่าทุกข์กับอิหยัง หมู่เราสู้ซนมา ชีวิตชีวิตหนึ่งนี่มีเรื่องเล่ามากมายเลยแหละ ที่ผ่านมา ลองนั่งคิดย้อนกลับเบิ่งติล่ะ หมู่เราอายุห้าสิบหกสิบปีนี่ คิดย้อนกลับไปเบิ่ง โอ้ย มันมีทั้งเรื่องสุข มีทั้งเรื่องทุกข์ ความสุขอยู่ละลัดก็เป็นความทุกข์ โอ้ย มันปริ่มใจจะขาดพู้นแหล้ว บางเรื่องบางเหตุการณ์นี่ โอ้ย มันสุดจะพรรณนาออกมาเป็นภาษาคำพูด ชีวิตนักบวชนักพรตคือกัน อาตมาสู้มายี่สิบกว่าปีนี่ โอ้ย บ่แม่นสู้ธรรมดาเดะ สู้กับเจ้าของนี่ ทวนกระแสกิเลสเจ้าของ เราก็บ่ได้บวชตอนเฒ่าเนาะ บวชตอนอายุยังยี่สิบกว่าปีนี่ โอ้ มันก็ มันมี มันมีบุญวาสนา อยาก มันอยากแสวงหาครูหาอาจารย์ ได้มาอ่านหนังสืออาหารใจ เพิ่นเขียนบรรยายไว้ คณะศิษยานุศิษย์เพิ่นเขียนข้อวัตรปฏิบัติขององค์หลวงปู่ใหญ่ออกเผยแผ่ พอกลางกลางพรรษา บวชสวดมนต์บทนั้นบทนี้ได้เบิดแล้วก็บ่มีแนวสิเฮ็ด หาหนังสือในตู้หนังสืออ่านก่อนนะ ไปอ่านพ้อหนังสืออาหารใจ มีอยู่บ่พระกินข้าวมื้อเดียว มีอยู่บ่พระบ่ถือเงิน มันสร้างความสงสัยให้กับเรานะ บ่รู้จักแหล้วเนาะ เราก็เคยเห็นพระคือเราเห็นกันนั่นติล่ะ อยู่กับพระเป็นสังกะรีวัดอยู่บ้านก็เห็นคือเคยเห็นนั่นติล่ะ ก็ว่าเพิ่นดีนำเราติเดะ เพิ่นก็บ่มีแนวเสียหาย เพิ่นก็ดีดีเด้อพระ เพิ่นก็อยู่จั่งซั้น เพิ่นก็ดีของเพิ่นอยู่จั่งซั้น บัดเรามาอ่านหนังสืออันตัวนี้ เราได้บวชได้ศึกษาอ่านหนังสืออาหารใจแล้ว โอ้ เห็นข้อวัตรตัวนี้ มันคาใจ เมื่อมีความสงสัยแล้วอยากเข้าไปหาอยากเข้าไปค้นเบิ่งมันแม่นอีหลีบ่นะ โอ้ยมันเข้ามาศึกษากับครูกับอาจารย์มันน่ะแม่นอีหลีตั่ว พระบ่มีเงิน ส่วนตัวพระฉันข้าวมื้อเดียว โอ้ ประพฤติปฏิบัติ ศรัทธามันน่ะหมุนเข้าหมุนเข้า มั่นคงขึ้นมั่นคงขึ้นน่ะนะ จักสิว่าจั่งใด เฮ็ดภาวนาไป อยู่กับหมู่กับคณะกับครูกับอาจารย์ได้ยินได้ฟังครูบาอาจารย์อันใด น้อมมาใส่แต่จิตแต่ใจเจ้าของ สอน โอ้ ชีวิตเราใช้มายี่สิบกว่าปีอยู่เทิงโลกเป็นฆราวาส บ่รู้จักบุญจักบาป คันบ่ทุกข์ก็คือบ่มีเงินใช้ บ่รู้จักทุกข์เรื่องจิตเรื่องใจคับแค้น บ่รู้จักความโกรธความโลภเป็นทุกข์เดะ ทุกข์คันว่าแต่บ่มีเงินใช้เงินสอยเท่านั้นน่ะทุกข์เราแต่กี้ พอมาบวช เอ้า ทุกข์มันล่ะบ่แม่นอยู่หั้นตั่ว ทุกข์มันอยู่นำจิตใจเรายึดเรามัดเราผูกพู้นตั่วนี่วะ อืม โอ้ย พระบ่มีเงินเพิ่นก็อยู่ได้ ศึกษาปฏิบัติไปน่ะแม่นอีหลี คันถ้าสิว่าหนังสืออาหารใจนี่เป็นครูเป็นอาจารย์ให้เจ้าของก็ว่าได้นะ สิว่าบุญเก่าวาสนาเก่าก็ว่าได้ ได้ไปพ้อหนังสือที่เป็นแนวทางในการประพฤติปฏิบัติให้เราได้เข้ามาหาครูหาอาจารย์เพิ่น โอ้ย ตั้ง พอปฏิบัติเข้ามาใจมันก็ผูกเข้าผูกเข้า จูบจ้าวจ้าว มันไม่ออกไปเก็บเห็ด <laughs> เออ เก็บจนเป็นลมพู้นเดะลางเที่ยผู้ลางคน บ่กินข้าวกินน้ำ เอามาไว้ก็ไปเก็บใหม่ มาไว้ก็ไปเก็บใหม่อยู่ การประพฤติปฏิบัติคือกัน มันมีกำลัง บ่ได้เว้าเรื่องข้าวเรื่องน้ำ อดข้าวสิบสี่มื้อ สิบห้ามื้อ สิบเจ็ด เจ็ดมื้อ แปดมื้อ หกมื้อ สามมื้อ อด จั่งแม่นสู้คัก ภาวนาประพฤติปฏิบัติมา อืม ผู้ลางคนมันก็ว่า พระพุทธเจ้าว่าการทรมานตนให้ลำบากเป็นบาป มันบ่ได้ทรมานตนให้ลำบากอิหยัง แค่นี้ การทรมานตนให้ลำบาก ที่พระพุทธเจ้าห้าม โอ้ มันลัทธิศาสนาอื่นที่เขาทรมานตน ยืนขาเดียว ยืนตากแดด กั้นลมหายใจ นอนบนหนามจนแผลเน่าเวอะหวะพู้นเดะ นั่นเขาทรมานตนเพื่อจะให้ตายไปในการทรมานนั้น เขาก็สิได้ไปเกิด เป็นส่วนหนึ่งของพระพรหม เข้าใกล้พระพรหม เขาหวังจั่งซั้น แต่ว่าการทรมานตนให้มันรู้จักทุกข์จักลำบาก อย่างที่เรา อย่างมีธุดงควัตรข้อหนึ่ง ถือเนตสิกบ่นอนจั่งซี้ อาตมาเคยถือลองเบิ่งสามเดือนบ่นอน ในพรรษา บุกบั่นเฮ็ดมา คำว่าบ่นอนนี่หมายถึงบ่เอาหลังแตะพื้น บ่เอาหลังแตะผนัง บ่เอาหลังพิงกกไม้ บ่เอาหลังพิงกกเสา มันจะนั่งตัวตรงตรง มันจะหลับก็ให้มันหลับไป ยืนอยู่มันจะหลับก็ให้มันหลับเบิ่งลองเบิ่งนะ สู้มาลองเบิ่ง เฮ็ดได้สามเดือน โอ้ย ออกพรรษามื้อแรกไปบิณฑบาต ย่างจั่งใดก็สิหลับ เมินตาขึ้นก็ถูกแดดอ่อนอ่อน แดดยามเช้า โอ้ย เจ้าของก็ว่าได้ลั่นสัจจะวาจาไปแล้ว เฮ็ดให้มันได้ เฮ็ดให้มันได้ แต่ว่าธุดงควัตรข้อนี้บ่ถูกจริตนิสัย ถ้าขืนเฮ็ดไปคือสิเป็นบ้าบ่จักคือ สติสตังค์ขาดขาดปั๊มปั๊มเป๋อเป๋อไป โอ้ บ่เป็นท่าเลยเซานะ แต่ว่าก็ได้ตามลั่นสัจจะตั้งจิตอธิษฐานไว้สามเดือน สู้ปานนั้นเดะ เฮ็ดธุดงควัตรข้อใดมันลองเบิ่ง เอามาเฮ็ดเบิ่ง เอ้า เพิ่นว่า อยู่โคนต้นไม้ อยู่ลองเบิ่งนะ อ่านพ้อประวัติครูบาอาจารย์เพิ่นว่า เวลาไปปักกลดปักหยังไปธุดงค์อย่าสิไปปักกลดนำลำธารเก่าฮ่องเก่าเด้อ เพิ่นว่า เพิ่นเป็นหยังคือห้ามเนาะ เราบ่รู้จักเนาะ ก็เลยลองเบิ่งก่อนนะว่า ไป อยู่คลองเก่า ฮ่องเก่า ในป่า นั่งสมาธิอยู่ยามบ่ายแดดอ่อนอ่อน ฟังเสียงแซดแซดมา รู้จักเลยเลยว่างู สมัยก่อนเข้ามาในระยะห้าเมตรสิบเมตรสิมาฮอด ขี้โกย่างก็จั่งหนึ่ง กะปอมย่างก็จั่งหนึ่ง เต่าย่างก็จั่งหนึ่ง งูย่างก็จั่งหนึ่ง <laughs> เอ้า ว่ามาก็มาเบิ่งว่า สิบ่เมินตาสิบ่เบิ่งมัน เสียงใกล้เข้ามาเรื่อย เสียงใกล้เข้ามาเรื่อย พอเข้ามาใกล้ใกล้นี่คิดว่าใกล้แรงแล้วล่ะ แล้วมาหยุดบ่นิ่งบ่ได้ยินเสียง ตัวก็ลังเลคือกันใจสิเบิ่งหรือบ่เบิ่งน้อว่าซั้น <laughs> คิดว่างูแท้ล่ะใน ในฟังเสียงนั่น อดบ่ได้เลย แม่นตาน้อยๆเบิ่งห้วยงูตัวนี้โตเหลืองห้อยๆมือข้างทั้งบ่อยู่ใกล้งูนี่ข่มกับพื้นว่าสิลุก สติมันเตือนบาดนี้ โอ้ถ้าอยู่ตอนนี้ระยะส่ำนี้มันบ่พลาดแล้วเนี่ยมันฉกตายแท้วะ <laughs> ก็เลยเปลี่ยนใจ พอเปลี่ยนใจแล้วบัดมาสังเกตเบิ่งงูดีๆบัด เอ๊ะ โอ้มันงูสาตัวนี่วะ อืม งูสาตัวนี้ เอ้ามันได้ก็กัดก็บ่ตายดอกเว้ยวะ เห็นแถบอยู่ท้องมัน ทั้งข้างมัน เขาก็สงสัยกัน เอ๊ะ ทุกมื้อทุกเว็นมันคือบ่มีของมากีดขวางทางกูน้อ เขาก็สิสงสัยคือกันน่ะนะ เขาก็ยืนสังเกตเบิ่งแลบลิ้นแป๊บๆๆๆสักพักหนึ่งเขาก็อวยหัวเบนกลับไปนะ โอ้ สมพ่อครูบาอาจารย์เพิ่นห้ามบ่ให้ไปปักกลดบ่ให้ไปนั่งสมาธิขวางทาง อยู่ในลำธารเก่า ห้องเก่าตัวมันเป็นทางเที่ยวของสัตว์ร้าย งูเงี้ยวเกี้ยวกระปอมตัว โอ้ เข้าใจเลยบาดนะ บาดมาอ่านพ้อหนังสือ มันว่าทนยุงได้ตัวหนึ่งก็ทนยุงได้เป็นร้อยนะ ห่วย ห้าหกโมงแลงไปนั่งสมาธิอยู่ข้างส้วมบาด ไปทนยุง บ่ มันก็แม่นความเพิ่นอยู่ ถ้ามันพิจารณาตัวมันกัดจิ๊ดๆๆลงไปนั่น คราวหนึ่งนั่นแหละ นาทีหนึ่งห้านาทีนี่อดได้ ม่วนอยู่นำแขนเป็นปื้นอยู่นั่นก็บ่เป็นหยัง ถ้าอารมณ์มันกลับขึ้นมา วางบ่ได้ โอ้ย ลองพิจารณาเบิ่งจิตเบิ่งใจก่อนชั่วโมงหนึ่งเต็มๆนะ โอ้ย สมพ่อครูบาอาจารย์เพิ่นสอน ถ้าเราทนใจเราได้ หยุดอยู่ใจเราได้นี่ อิหยังมันก็จบนะ บ่ว่าเรื่องดีเรื่องร้าย จบ บ่ลำบาก ญ้อนเราหยุดบ่ได้นี่ล่ะ จั่งว่ามันยากลำบาก โลกนี้ก็ได้ เป็นหยังก็ฝึกหยุดอยู่กับเจ้าของนี่ การประพฤติปฏิบัติ เราเกิดมาภพชาตินี่ มันลำบากลำบน เออ มันบ่จบเดะ มันบ่เป็นตัวของเราเดะ ชีวิตนี่มันบ่แม่นของเราเดะ ถ้าชีวิตนี่เป็นของเรา มันบอกมันติล่ะ มึงอย่าร้องไห้ อย่าเสียใจ มึงอย่าดีใจเกินเหตุ ยามมีเหตุการณ์พลัดพรากจากกันขึ้นมา ยามเกิดเหตุการณ์วิกฤตขึ้นมาในการดำรงชีวิตอยู่นี่ก็ บอกติล่ะ ถ้าว่าชีวิตนี่เป็นของเรา มันบ่ฟังเราดอกนะ เรามาอาศัยช่วงเวลาเหมือนกับความฝันนี่ เฮ็ดให้มันสวยงาม สิ่งที่มันสวยงามในการเป็นอยู่ของคนบ่ประมาทก็คือการบ่ทำชั่วละชั่วทำดี สัพพปาปัสสะอกรณัง การไม่ทำชั่วทั้งปวง เพิ่นว่า บ่ธรรมดาเด้ เพิ่นจึงว่าอย่าประมาท เพิ่นบอกเลยเลยอย่าประมาทเด้เด้ ในการใช้ชีวิต ในการแสดงออกทางกายทางวาจาทางจิตใจ บ่แม่นว่าสอนให้เราตอนตายไปจั่งสิไปเสพเอาสุขเอาความสำบายเด้ ในหลักพุทธศาสนา เอาปัจจุบันกาลนี่ล่ะ บ่เฮาสิไปหวังแต่อนาคตตายไปจั่งสิไปสวรรค์ตายไปจั่งสิไปเสพสุขอยู่สวงสวรรค์ชั้นนั้นชั้นนี้ คิดไป คันทำความเพียรก็ว่านี่เป็นสมาธิบ่นั่นเป็นสมาธิบ่ เพิ่นว่า แต่ไปหาแต่หม้องหั้น สิไปคิดไปหาไปอยากไปตะเกียกตะกายอยู่ซั้นมันสิมีความสุขไสมันสิวางสิปลงได้หม้องใดพิจารณาเบิ่ง สอนชีวิตเรานี่ล่ะ ทำการทำงานอยู่กับครอบกับครัวรู้จักวางแผนชีวิตเจ้าของนะ อย่าเป็นคนประมาทเลินเล่อนะ ให้มีสติ ให้มีปัญญาควบคุมกายจิตของเจ้าของอยู่ตลอดเวลา แนวใดที่มันสิเป็นอันตราย อย่าไปเอาเข้ามาแพร่งพรายในจิตในใจเจ้าของ อย่าให้มันแพร่งพรายเข้ามาควบคุมบริหารกายจิตเจ้าของให้มันได้ ป้องกันไว้ อย่าให้มันเข้ามา ป้องกันให้มันได้ พิจารณาอยู่จั่งซี้นะ ทำไปภาวนาไป สู้ไปเด้ ชีวิตนักบวชนักพจน์นี่บ่แม่นธรรมดาเด้ สู้อิหยังมันสิส่ำสู้กับเจ้าของ ชนะคนอื่นหมื่นแสนหน สู้ชนะตนหนเดียวไม่ได้ ยังว่า ชนะตนชนะจั่งใดดอกบัด ถามเจ้าของเบิ่ง ชนะบ่ให้มันไปทะเลาะเบาะแว้ง โกรธโมโหโลภอยากได้ลักขโมยหยิบซ่อนเอาของคนอื่นที่เขามีเจ้าของจั่งซี้ บ่ละบรรลุคว บ่ยับยั้งชั่งใจบ่ให้มันทะลุไปตามความอยาก ถ้าคนห้ามกันจั่งซี้ได้ มันเรื่องมีชู้สาวมันก็สิบ่มี เรื่องลักเรื่องขโมยคอร์รัปชันมันก็สิบ่มี ต่างคนต่างห้ามใจเจ้าของไว้ นี่มันบ่รู้จักติล่ะ อันใดเป็นบุญ อันใดเป็นบาป มันก็บ่รู้จักยับยั้งห้ามใจเจ้าของ โอ้ จั่งว่า มาวัดก็สอนกันเรื่องแบบนี้แหล้ว ชีวิตอันเสี้ยวหนึ่ง น้อยเราก็จักสิตายมื้อใด สิไปการันเจ้าของว่าอายุเราสิได้เท่านั้น อายุเราสิได้เท่านี้ อายุยืนเป็นหมื่นหมื่นปี เพิ่นว่าซั่นมันบ่ได้แหล้ว สิเว้าเอาปานใดมันก็บ่ได้เดะ อายุยืนเป็นหมื่นหมื่นปี <laughs> ทำคุณงามความดีเฮามีหน้าที่หยังอาชีพหยังเพศสมบัติเฮาเป็นจั่งใดเป็นฆราวาสผู้ครองเรือน อ้าวก็ทำคุณงามความดีไปกับครอบกับครัวนะ เป็นคนซื่อสัตย์ต่อกันสามีภรรยาก็ซื่อสัตย์ต่อกัน บ่โกหกมดเท็จกัน บ่ใส่อารมณ์โกรธเกรี้ยวโมโหตะมึงทึงเกลียวใส่กันนั่นนะถ้อยทีถ้อยอาศัยพูดจากันด้วยเหตุด้วยผล ต่างคนต่างให้อภัยกัน ให้คิดอยู่ตลอดเฮาก็บ่สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เฮาสิปรารถนาให้ผู้อื่นสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ โอ้มันก็เป็นเรื่องยากเรื่องลำบากแล้วนะ มีหยังดีกว่าการให้อภัยกันบ่น้อ คิดหาเบิ่ง ยามโมโหยามโกรธยามเกลียดยามเครียดให้กันมันมีแนวใดสิดีกว่าการให้อภัยกันมีบ่บ่มี ให้อภัยกันยามเขาผู้นั้นผิดพลาดนั่นผิดพลาดนี่ให้อภัยกัน ขอโทษขอโพยอโหสิกรรมให้กัน บ่แม่นว่าตายแล้วจั่งสิไปจุด ธูปดอกหนึ่งอโหสิกรรมให้เฮาเด้อเสี่ยว อโหสิกรรมให้เฮาแหน่เด้อหมู่นั่นโอ้ย ถ้ามันลุกจากเปิดฝาโลงขึ้นมาเออกูอโหสิกรรมให้มึงอยู่ดอกว่าซั่นโอ้ย มันก็สิเปิดทั้งพระทั้งโยมแหล้วเนาะมีตึงเนาะ ไปคนละทีปละแดน มันมีส่ำนี้เด้ชีวิตมันบ่มีมากมายไปกว่านี้ชีวิตเฮาก็ได้ สอนกันเรื่องม่วนปฏิบัติตนเองให้อยู่ได้ด้วยความสุขความร่มเย็นแต่ละมื้อแต่ละวันทุกลมหายใจเข้าออกนี่ล่ะ คนสิมีความสุขได้มีความร่มเย็นในใจได้ก็ต้องหยุด อยู่นำเจ้าของนี่ เรื่องร้ายมาก็หยุดอยู่นี่เรื่องดีมาก็หยุดอยู่นี่ เรื่องร้ายมาแล้วโอ้ยอย่าสิไปพ่นออกไปต่อไปมันเป็นไฟตัว มันไปพ่นออกไปหม้องใดก็ไหม้หม้องหั้นอย่างคำพูดเฮ็ดนินทาว่าร้ายกันนี่ล่ะ สิว่าจั่งใด คนฆ่าสัตว์ โอ้ชีวิตก็สั้นเด้คนฆ่าสัตว์ เห็นบ่ อายุบ่ถึงคราวตายก็ตายเด้ อายุสี่สิบห้าสิบปีก็ตาย คนฆ่าแต่สัตว์สาวาสิ่งหลาย คนเบียดเบียนสัตว์เกิดมาก็เป็นคน ถูก โรคภัยเบียดเบียนเห็นบ่ เที่ยวเข้าโรงพยาบาลว่าโอ้ยว่ามันไปเที่ยวเอาโลดจักสิว่าจั่งใด ญ้อนว่าล่วงละเมิดบังเบียดเสียดสีเขานะโรคภัยเบียดเบียนนั่น คนโกหกมดเท็จคือกันโอ้ยไปเกิดมาหาคนบ่ซื่อบ่บ่มีความเชื่อถือนะ ไปเว้าไปไสก็บ่มีความเชื่อถือเป็นนักร้องนักแสดงร้องเพลงก็ม่วนอยู่แต่ว่าคนฟังแล้วก็บ่บ่เชื่อว่ามันเป็นจริงอะนะ บ่มีชื่อเสียงโด่งดังของเขาแล้ว มันเป็นคนอาภัพวาสนาตัวพวกทำผิดศีล ผู้ที่บกพร่องในเรื่องการฆ่าสัตว์เล็กสัตว์น้อยฆ่าอยู่บ่อยๆพวกเพชฌฆาต นำหมู่บ้านบ่ได้ก็ฆ่างัวตัวนั้นได้ก็ฆ่าควายตัวนี้ตกพูดกัน ได้เกิดมาก็โอ้ยชีวิตบ่ได้อยู่ยืนยาวนำเขาแล้วโลกมนุษย์ผู้ใดสิอยากตายไปเนาะ ทำผิดศีลเป็นจั่งโอ้ยเขานอนตายโอ้ยเดี๋ยวมันตายดีตายบ่เจ็บบ่ปวดมันบุญหลายเหมือนบ่แม่นเด้ความคิดเฮาคิดใหม่เด้อคนอายุยี่สิบปีสามสิบปีตายน่ะนอนตายไปซื่อๆกรรมตัดรอนเด้น่ะกรรมหนักมันนำมาทันไปบ่ได้เลยนะโลกโลกไม่ควรจะตายไม่ถึงตายก็ตายอายุไม่ควรจะถึงตายก็ตายคนกำลังเฮ็ดกำลังสร้างกำลังมีเงินมีทองมันนำมาทันติล่ะบ่เจ็บบ่ป่วยครับเห็นบ่ล่ะเป็นหยังจึงเป็นจั่งซั้นก็เพราะว่ากรรมตัดรอนเคยฆ่าสัตว์ตัดชีวิตไปมากมายแต่อดีตชาติแรงอาฆาตแรงผูกสัตว์ตัวเล็กตัวน้อยคือกันแล้วก็ป้องกันคือหยังเห็นบ่มดแดงให้ไปพังบ้านพังเมืองเขาเห็นบ่ไปแหย่เรือนแหย่ซานเขาเขาสู้ส่ำใดว่ามันกัดซื่อๆเหี่ยวใส่พร้อม <laughs> เขาป้องกันบ้านเขาก็ป้องกันเรือนเขาสถานที่อยู่ของเขาเฮาบัดว่าเขากัดเจ็บกัดปวดป้อยเหียดป้อยหิ้งโคตรพ่อโคตรแม่มันจะมันกัดเจ็บกัดแสบ <laughs> บ่คือเห็นโทษเจ้าของว่าเจ้าของไปพังบ้านพังเรือนเขาได้นี่แหละคนเฮาสิเอาแต่ประโยชน์เจ้าของจังว่ามันยากคุมื้อนี้เพราะว่าสังคมระดับประเทศระดับจังหวัดระดับชาวบ้านครอบครัวธรรมดาเฮาก็โอ้ยถ้าต่างคนต่างเอาประโยชน์เจ้าของน่ะมันวุ่นวายโลดมันต้องมีจิตใจเอื้อเฟื้อเฮาเกิดมาเพื่ออิหยังถามเจ้าของเบิ่งพิจารณาเบิ่งพระเจ้าพระสงฆ์องค์เณรด้วยกันนั่นน่ะบอกกล่าวสอนญาติโยมบอกบ่แม่นไปฝันให้แต่เลขเขาอยู่หั่นเด้ <laughs> คันบอกกันมาว่าวิญญาณนั่นวิญญาณนี่เห็นภาพนั่นภาพนี้แน่พระพุทธเจ้าบ่บอกบ่สอนมันไปเอาไปจังซั่นสอนญาติสอนโยมบอกให้โอกาสกันแนะนำกันมีจิตใจเอื้อเฟื้อเอาผู้ใดพอบอกได้ผู้ใดพอสอนได้ผู้ใดพอใส่ได้ก็ใส่ไปอยู่ไปสู่ไปจักหน่อยก็ตายนี่จากกันนั่นตั่วสิเอาความดีไปนำหรือสิเอาความขี้ร้ายไปนำถามเจ้าของเบิ่งอันบ่ความตายนี่แขนคอทุกบาดย่างตื่นขึ้นมื้อเช้าเห็นหน้าจั่งว่ายังลมหายใจเข้าหายใจออกเท่านั้นเด้มันยื้อชีวิตเราอยู่ได้ทุกมื้อนี้ถ้าหายใจเข้าบ่ออกสิเป็นจั่งใดล่ะเดบสมเด <laughs> <laughs> สิมาสร้างอารมณ์ให้เจ้าของอยู่ จ่มอยู่คือจั่งแม่ใหญ่ตึงเนี่ย ตื่นมาก็จ่มเป็นนิสัย อาตมาเคยไปอยู่นำป้ากับลุง โอ้ย ไปตื่นขึ้นมาเลาจ่ม จ่ม เป็นปกติของเลา จ่มมาซอมเบิ่ง จ่มให้เลา เลาจ่ม เลาจ่ม เปิดร้านขายลาบ จ่มให้ผู้นั้น จ่มให้ผู้นี้ จ่มให้ พู้นบัดสุดท้ายไปลงพ่อลุงพู้นจั่งแล้วว่าซั่นซะ ถ้าบ่ลงพ่อลุงน่ะบ่แล้วว่าซั่นซะ มื้อใดถ้าบ่ลงพ่อลุงนั่น โอ้ย อารมณ์เลาก็สิขึงบูดเบี้ยวอยู่หั้นแหละ ถ้าได้ลงพ่อลุงแล้วบาดนี้ เอาแล้วบาดนี้ แต่งพาข้าวให้ลูกน้องลูกหยังกินแล้วบาด สองโมงเช้า พวกเปิดร้านอาหาร พวกมาเตรียมอาหารก่อนก็ตื่นแต่ตีสี่ตีห้าพู้นเด้ ไป ผู้ไปตลาดก็ไป ผู้มาซอยเนื้อก็ซอยเตรียมไว้ พวกกุ๊กพวกเด็กเสิร์ฟเขาพู้นแหล้ว สามโมงครึ่งสี่โมงพู้นเขาจั่งมาจัดแต่งหน้าร้านเขา พวกตื่นแต่เช้านั่นก็ไปนอนติล่ะ เลาก็สิจ่มของเลา สร้างนิสัยเจ้าของดอกแม่ใหญ่ตึง เซาจ่มบาด เซาจ่ม ถ้ามันได้ประโยชน์ญ้อนจ่มน่ะมันได้แล้วเนาะ จ่ม <laughs> เด็กน้อย แต่เราก็ เราก็ แต่เรายังบ่มักแม่นบ่ล่ะ แต่มันจ่มแม่นบ่ล่ะ ว่าให้แม่เรา บัดเราจ่มเองเราบ่รู้จัก คือจั่งมันมันในอารมณ์ ปานกินขั่วบัก ในบักขามนั่นน่ะเนาะ จ่มบ่สุด มัน <laughs> บ่แล้วคือกัน ลางเที่ยหลวงพ่อไพก็หลงจ่มคือกัน <laughs> จ่มไปเลย ฮ้วย เขาจั่งว่ามันเป็นจั่งซี้มันผู้เฒ่าบ่ เขาว่า เออ พิจารณาเบิ่ง ก็พยายามห้ามเจ้าของอยู่เรื่อยอยู่ดอก สิบ่จ่มเฮ็ดไปก็ มันก็หลงไปอยู่เดะลางเที่ยก็ดาย จ่มไปนำเฮ็ดไปนำ จ่มให้ผู้นั้น จ่มให้ผู้นี้ เออ รู้ รู้ทันก็ฟ้าวเซา เออ รู้บ่ทันก็จ่มไปแรงแหน่เพิ่นว่า มันก็มาโทษว่าแต่เจ้าของถูก เอ๊ แต่เราก็ยังบ่มักคนจ่มเว้ยว่ะ ค่อยเปลี่ยนแปลงเจ้าของไปจั่งซี้แหล้ว การประพฤติปฏิบัติเนาะ สิไปเอาหม้องใด เอ้า เว้าสู่ฟังซื่อซื่อดอก มื้อเล็กมื้อน้อย เว้าให้ฟัง ให้เราเข้าใจว่าธรรมะคำสอนก็คือ ให้เอา เอามาใช้ในชีวิตประจำวันเรานี่ล่ะ ให้เป็นคนดี คนดีตกน้ำบ่ไหล ตกไฟบ่ไหม้เด้ พระพุทธเจ้าเพิ่นว่า โบราณเพิ่นบอก ไปอยู่ไสก็บ่ได้ แม้อยู่ในท่ามกลางหมู่โจร เธอก็จะไม่เป็นโจร เพิ่นว่าจั่งซั้นเด้ คนดีนั่น สิว่าจั่งใด เอ้า